Frame rate ตกเมื่อกี้ เมื่อกี้ frame rate ตก frame rate ตกไว้ใจไม่ได้ เราต้อง เอ้ย เฮ้ยอย่า frame rate ตก frame rate ตก ต้องไปหาตรงที่ frame rate ดีๆเป๊ะ โอเค แถวนี้น่าจะ frame rate ดีขึ้น เปิดพัดลมเบอร์ 2 ไป คราวนี้เอเลนมาดี เอเลนมาดี เอเลนมาดีครับตอนนี้ เอเลนมาดี เอเลนมาดี frame rate ตกนิดนึง แต่ไม่เป็นไร frame rate ตกนิดเดียว อย่าด่าละ เย้ เย้ เอเลนมาดี เอเลนมาดี เอเลนตายเรียบร้อย